ชมพู่ อารยาเผยประสบการณ์โดนตม.อเมริกาส่งกลับไทยแบนยาวรู้สาเหตุแล้งอึ้ง ถือว่าเป็นซุปตาแถวหน้าของวงการบันเทิงไทยสำหรับนางเอกสาวชมพู่ อารยา แฟชั่นนิสต้าตัวแม่ที่เดินทางออกงานต่างประเทศแบบสับๆมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน แต่กว่าจะมาถึงบัลลังก์ตรงนี้ได้ก็ไม่ใช่เรื่องง่าย ต้องฝ่าฟันอุปสรรคความลำบากต่างๆมาไม่น้อย ล่าสุดชมพู่ อารยาที่ควงยายหนิงคุณแม่ของชมพู่มาเปิดบ้านในรายการตีท้ายครัวทางช่อง 3 ก็ได้เล่าถึงช่วงวัยเด็กที่คุณแม่ตัดสินพาเธอย้ายไปตั้งถิ่นฐานที่อเมริกากับครอบครัวของคุณตาคุณยาย แต่กลับถูกตม.รวบที่สำนักตรวจคนเข้าเมือง โดยยายหนิงได้เล่าเหตุการณ์หนึ่งที่จำขึ้นใจว่าที่ซานฟรานซิสโก ก่อนหน้านี้เราคิดจะไปอยู่ต่างประเทศ ไปอยู่กับคุณตาคุณยายอยู่ที่โน่น1 ปีแต่เขาคิดถึงพ่อ กลับมาเยี่ยมพ่อลูกติดพ่อ ด้านสาวชมพู่ก็พูดเสริมว่า ขอเล่าได้ไหมทะเลาะกันผัวเมียตีกันยายบอกไม่เอาแล้ว เดี๋ยวฉันจะหอบกระเป๋าพาลูกไปอยู่กับพ่อแม่ฉันที่อเมริกา ก็ไปกัน ระหว่างนั้นคิดว่าจะตั้งรกราก ไปใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นยายก็หางานทำส่วนเราตอนนั้นอยู่ป. 0.3 เราก็วิ่งเต้นเรื่องจะไปเรียนอย่างถูกต้อง คือญาติญาติเขาเป็นพลเมืองของที่นั่นกันหมดแล้ว แต่เราไปทีหลัง โดยระหว่างที่เขาก็ทำเรื่องกันอยู่แล้วตาเจมส์คุณพ่อ ก็บินไปง้อและทิ้งงานที่เมืองไทย จะไปสมัครงานที่นู่นแต่แกก็แก่แล้วที่นู่นคนแก่จะหางานทำยากหอบข้าวของกลับมาไทยเราก็คิดถึงพ่อ นี่ก็ไม่รู้ว่าแม่คิดถึงสามีหรือเปล่า เรียนไปปีหนึ่งสองเทอมก็กลับมาจะเยี่ยมพ่อแล้วกลับไป ตั้งใจจะกลับไปเรียนวีซ่ายังไม่เรียบร้อยคือทางนู้นกำลังทำคือจริงๆก็ไม่ควรจะกลับมาตั้งแต่แรก ควรจะอยู่ที่นู่นไปก่อนจนกว่าเอกสารจะเรียบร้อย ทำให้เขามองว่าที่เราไปอยู่ปีหนึ่งนี่คือโรบินฮูดไหม งานนี้ทำเอายายหนิงรีบแย้งทันทีว่าไม่ได้โรบินฮูดจ้าคือตอนนั้นเรามีวีซ่าต่อ6 เดือนมีต่อ6ก็เป็น1 ปีฉันก็คิดว่ากลับมาแล้วกลับไปใหม่ได้อีก6 เดือนก็ต่อได้อีก แต่เราไม่รู้เรื่องกฎหมายไง สาวชมพู่ยังกล่าวเพิ่มอีกว่าเราคิดว่าเรากำลังทำเรื่องอยู่ สรุปพอไปถึงเขาก็ตรวจพาสปอร์ต เขาเห็นว่าอยู่นานก็เอ๊ะมันยังไงไม่ชอบมาพากลไม่ถูกต้องตำรวจก็รื้อกระเป๋า แล้วเราคือเอาผลการเรียนกลับมาอวดพ่อไงเขาก็อ้าว เรียนหนังสือเป็นเรื่องเป็นราวด้วยอยู่ได้ยังไงก็ส่งกลับเดี๋ยวนั้นเลยจำได้เลยพอกลับมาปุ๊บ ตาเจมมายืนรอตรงสนามบินดอนเมืองแบบหน้าแป้นดีใจไงว่าเราจะไม่ได้กลับไปแล้ว เขารู้ว่าเราจะไม่ได้กลับไปยาวเลยเพราะมันต้องโดนแบน ยายหนิงได้พูดสรุปว่าเขาบอกคุณจะไปเที่ยวบินนี้หรือเที่ยวบินหน้า ถ้าไปไฟล์หน้าผมจะขังคุณแยกแม่กับลูกเราแยกกับลูกไม่ได้เลยตัดสินใจกลับก็กลับ